ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
อ่าต่อไปชาวลัคนาราศีกุมนะจ๊ะ ลัคนาราศีสุดท้ายชาวลัคนาราศีกุม นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมอ้าว ชาวลัคนาราศีกุมฟังให้ดีของคุณนั้นมีทีเด็ดแล้วมันดันหามันอยู่สุดท้ายเลยนะ ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาว ราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวราหูนะครับโคจรไปสัมพันธ์นะครับ ดาวอังคารโคจรมาสัมพันธ์กับราหูในช่วงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาแต่นี่เราดูชะตาในเดือนมีนาคมแล้วซึ่งอังคารก็ยังอยู่กับราหูอยู่นะครับ ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีกุม เป็นหนึ่งในลัคนาที่ชะตาจะพลิกกลับดีมาก โดยเฉพาะในเรื่องการเงินการทองเรื่องการทำมาหาแดก เออทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก่อนหน้านี้มกรา กุมภา มกรากุมภาชาวลัคนาราศีกุมเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่การเงินห่วยแตกเอาเป็นว่าแทบจะต้องแย่งข้าวหมาแดกอีกหนึ่งลัคนาราศีเลย เป็นรายจ่ายที่ control ไม่ได้ การเงินจุกจิกมากนั่นคือชาวลัคนาราศีกุม นะ แต่เดี๋ยวปลายเดือนมีนาคมยี่สิบเก้ามีนาคมไปแล้ว ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์ย้ายมาทับลัคนา ได้นะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ องค์เกณฑ์นรเกณฑ์เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์หรือ astrology ดาวหนึ่งดาวห้าดาวเจ็ดทับลัคนาราศีนระราศีรูปคนได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ ชะตาจากที่การเงินไม่ดีการเงินติดขัดหรือแทบจะต้องเป็นปฏิปักษ์กับหมาคือจะต้องแทบจะแย่งข้าวหมาแดกที่บอกไปเนี่ย <laughs> จะดีขึ้น จะพลิกกลับกลายเป็นว่าการดาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสนอกจากเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้ว ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคนาราศีกุม การเงินจะเฮงและปัง เฮงและปังมากๆฟังอีกครั้งการเงินจะเฮงและปัง มาก กุมจะมีโชคดีนะครับกุมจะมีโชคดี จากธุรกิจใหม่ๆลู่ทางการหาเงินใหม่ๆผู้ใหญ่นำโชคดีมาให้หรือคู่ครองนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้ ฉะนั้น ชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับโชคดีในเรื่องของการเงิน อย่างแน่นอน จะมีโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หวย ลอตเตอรี่เรื่องหุ้นอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีรายได้ยิบยับปลีกย่อยรายได้ที่หนึ่งรายได้ที่สองรายได้ที่สามเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อ ฉะนั้นชาวกุมย้ำอีกครั้งจากการเงินที่ไม่ดีห่วยแตกตั้งแต่ต้นปีก็บอกไปแล้วว่าแทบจะแย่งข้าวหมาแดกเหมือนกัน <laughs> จะพลิกกลับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้วการเงินจะเฮงจะปังขึ้น นะจะมีโชคดีเข้ามาหลายๆอย่างเลยชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ส่วนในเรื่องนะครับส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกุมนั้น ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าชาวลัคนาราศีกุม คุณจะได้ รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครอง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนั้น นะครับคุณพยายามนะครับพยายามตั้งใจนะทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจ นะฉะนั้นเเมื่อความตั้งใจของคุณบังเกิดขึ้น นะครับคนที่จะให้การสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามเขาก็จะผลักดันคุณได้อย่างเต็มที่ฉะนั้นความรักในรูปแบบของชาวลัคนาราศีกุมนั้นมันมาในแบบรูปแบบที่ได้รับการสนับสนุน ได้รับการสนับสนุนได้รับการผลักดันจากคนรักคู่ครองในกรณีที่คุณมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว แต่ชาวลัคนาราศีกุมที่ต้องระวังคือหนึ่งไอ้คนกุมเนี่ยมันเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ฉะนั้นจะพูดจะจาอะไร ดาวพฤหัสทับลักษณ์เงินก็ถูกเตะออกไป อันนี้เป็นเคล็ดลับโบราณเลยดาวพฤหัสเป็นดาวที่ต้องพูดดีๆพูดเพราะๆนะครับโชคดีก็จะเข้ามา คู่จะนำโชคดีมาให้ ส่วนคนที่ยังโสด มีโอกาสจะเจอความรักแบบหนุนนำหรือได้เจอคนที่มีฐานะเข้ามาผลักดันเข้ามา เกื้อคุณในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่เดือนมีนาคมการเงินจะดีแต่จริงๆแล้วมันต้องรอช่วงปลายมีนาแต่เอาเป็นว่าภาพรวมๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับการเงินการทองจะดีมากเลย นะไปสังเกตดูให้ดีก็ครบทั้งสิบสองลัคนาราศีแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผมใช้จับฉลากเอานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเงินทองไหลมาเทมา เอ่อไลฟ์สดนะครับปาร์ตี้คนดวงดีในวันนี้ยี่สิบสองวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมเป็นไลฟ์สดแรกของปีสองหก สองห้าหกสี่ซึ่ง ผมก็พยายามจะหาเวลามาพบกับทุกท่านบ่อยๆนะครับคิดถึงเหมือนกันไม่ใช่คิดถึงเหมือนกันหรอกคิดถึงมากเลยคิดถึงไม่แพ้ที่คุณคิดถึงผมแหละ <laughs> คิดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เออนะจะหาเวลามาพบกับทุกท่านบ่อยๆนะครับเพราะว่าเออผมคิดว่า ทุกท่านที่ติดตามทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจเนี่ย เราก็น่าจะติดตามกันมานานแล้วผมก็จะพยายามหาสิ่งที่ดีมาให้กับทุกท่านเสมอ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดที่ดีๆมาไลฟ์กันบ่อยๆ ผมจะพยายามหาเวลาเวลาพบกับท่านเรื่อยๆกับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับท่าน นะในเรื่องของโหราศาสตร์โหงวเฮ้งฮวงจุ้ย Astrology ต่างๆนะครับเผื่อทุกท่านจะได้เอาไปใช้และเป็นประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยผมก็ถือว่าผมเป็นซินแสปีนี้ที่ปีที่ยี่สิบแปดแล้วนะฮะถ้าถ้าท่านได้เอาวิชาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยผมก็ดีใจแล้วก็ทุกท่านก็เปรียบเสมือนเพื่อนผมทุกท่านแหละนะครับขอให้โชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีนะครับกับปาร์ตี้คนดวงดีดวงชะตาในเดือนมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับไปก่อนครับ